สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวผมนำคลิป ซึ่งเรียกว่าอะไรดี เรียกว่าสูตรบังเอิญก็แล้วกันเนาะ สูตรบังเอิญ หา เลขเด่น2ตัวบน3ตัวบน ของงวดวันที่31กรกฎาคมนี้นะก็ ผมจะนำสถิติหวยที่ออกวันที่1สิงหาคม มา คำนวณ มาคิด ดูเนาะ ก็ <coughs> แนวทางเขาอาจจะมาสั้นๆแต่ว่ามันน่าสนใจนะ <laughs> รอบนี้ อะไร รอบนี้หวยวันที่1สิงหาคมเขาเลื่อนเนาะ เขาเลื่อนมาออกเป็น31กรกฎาคมก็ไม่รู้ว่า สูตรนี้มันยังใช้ได้หรือเปล่า <laughs> เลื่อนมาวันหนึ่งแต่ก็ไม่น่าจะ มีผลกระทบอะไรมากมาย เอามาดูวิธีการคำนวณ สูตรนี้กันดีกว่า ครับผมจะเริ่มตั้งแต่งวดวันที่1สิงหา62นี้ก็คือ สถิติงวดที่ออกวันที่1สิงหาเนาะ เริ่มปี62ออก387 006 006นะ ผมจะลองนำเลข อะไร006เขียนฝั่งไหนดีตรงนี้เลยดีกว่าโอเค ขอเลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับ0 0 6ตั้งนะ0 0 6ตั้ง แล้วก็ บวก3คงที่ทุกหลักนะ เขียนตรงไหนดี ตรงนี้ก็แล้วกันนะ อ่ะ บวก3บวก3บวก3อย่างเงี้ย อ่ะ0บวก3ก็จะได้ตัวเลขก็คือ 3 0บวก3ได้3 6บวก3ได้9 6บวก3ได้9ตัวเลข339ก็คือเป็นตัวเด่นในงวด วันที่1สิงหาคมปี63ที่จะออกเนาะ ก็มาดูว่ามีไหม3มี3มี9ไหม ก็มีตัวเลขแค่2ตัวคือ3กับ9นะผลรัฐบาลไทยงวดวันที่1สิงหาคมปี63ออก5 6 9 3 9 1 3 9 1ก็จะเข้าไป2ตัวเนาะตัวเลขที่เข้านะก็คือ39เกือบเข้า3ตัวตรงเลยนะครับ39 39ก็เข้าไปที่39ชุด2ตัวเป็น2ตัวโต๊ดนะ39ขาด1ไปตัวเดียวถ้าตัวนี้เปรียบเป็นเลข1เข้าไปเลยนะ <laughs> อ้าวมาดูกันใหม่เลยนะครับงวดวันที่1สิงหาคมปี64เราจะได้ตัวไหน339บวก3ทุกตำแหน่งทุกตำแหน่งนะลิ้นพันกันละ3 3บวก3เป็น6 3บวก3เป็น6 9บวก3 9 10 11 12ได้ เลข2เนาะอ่ะ มาดูผลรัฐบาลไทยงวดถัดมาออก1สิงหาปี64นะออก วันเดียวกันปีเดียวกัน910
261นะ วันที่1สิงหานะออก261ตัวเลขที่เด่น2ตัว3ตัวมี662ก็ชนกันที่6เนาะก็มี62มีไหม2 6 2 6เข้าเป็นตัวโต๊ด ข้างหน้าอีกแล้วครับ2 6 6 2ไม่มี1เกือบเข้า3ตัวโต๊ดอีกแล้วครับ <laughs> เข้า2 6นะอันนี้คือเราหาตัวเด่นได้เลย2 6 2ตัวหาตัวเด่นอีกตัวหนึ่งใส่ ถ้ามันยังเดินดี อ้าวมาดู นี้วิธีการทำต่อก็หา ตัวเด่น1สิงหาคมปี65เนาะ65ว่า เขายังเดินต่อไหม อ้าว6 6 2บวก3ทุกตำแหน่ง6บวก3เป็น9นะ 6บวก3เป็น9 2บวก3เป็น5นะ9 9 5ตัวเลขที่เด่นก็คือ9กับ5 9กับ5มาดู1สิงหา65ออกอะไรครับ4 3 6 5 9 4 5 9 4ตัวเลข ตัวเด่นของเรานะครับ9กับ5ก็มาที่เป็น2ตัวหน้า2ตัวหน้าอีกแล้ว9 5เนี่ย9กับ5นะ9กับ5ก็เกือบเข้า3ตัวอีกแล้วครับ แต่2ตัวเขาไม่พลาด <laughs> 9กับ5นี่ผม ขอทำเป็นแบบนี้ก็แล้วกันจะได้มองเห็นกันชัดอ่ะ นี่3ปีซ้อนเลยนะครับ อ้าว เราหา2ตัวบนได้แบบ3ปีซ้อนเลย <laughs> แล้วงวด วันที่ จะเรียกว่า1สิงหา ปี66ก็ไม่ได้เนาะ เขาเลื่อนมาเป็น31กรกฎาเนาะก็ไม่รู้ว่า สูตรแบบนี้เขาจะยังเดินต่อหรือเปล่า <laughs> ลองคำนวณดูเนาะลองคิดดูอ่ะ ถ้าจะหาของวันที่31กรกฎานะเลื่อนมาจากวันที่1สิงหา995บวก3เหมือนเดิมทุกตำแหน่งเนาะ9บวก3เป็น12ใช่ไหม อ่ะ9บวก3เป็น12 5บวก3ได้8ตัวเด่น2กับ8เพราะตัวนี้มันซ้ำกัน2กับ8เขาจะมาให้ไหม เขาจะมางวดวันที่31กค66จะมี2กับ8ให้เห็นกันหรือเปล่า ถ้ามา ตามตำแหน่งเดิมนะ ที่งวดนี้ได้39เขาก็มาที่3ตัวหน้า62เข้ามา26ข้างหน้า95เข้ามา59ข้างหน้าแล้วงวดนี้ถ้ามาแบบนี้28หรือ82 แต่ผมมองเป็นที่เลขตัวนี้มากกว่า ถ้าเข้ามา เหมือนเดิมนะ <laughs> มันจะมาแบบนี้ได้ไหม อะไรนะ8 2อีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็นเลขอะไรหามาใส่ ไม่แน่นะใครชอบหรือเปล่า 8 2 x ถ้าแนวทางเขาดังเดินต่อเนาะ อันนี้ขอย้ำว่าเป็นสูตรบังเอิญหาเจอนะ สูตรมโนก็แล้วกัน <laughs> ซึ่งตัวเลขเขาก็ไม่เยอะนะเขาได้แบบนี้ ไม่รู้ว่าจะมาไหม82x เดี๋ยวผมลองทำอีกสูตรหนึ่งให้ดูเนาะก็จะใช้ สถิติเก่านี่แหละ0เริ่มตั้งแต่006ปี62นี่แหละมาคำนวณนะ006ลองเอาตัวเลข3ตัวนี้มาบวก3ตัวหลัง3ตัวบนมาบวกดูว่าตัวเลขเขาจะใกล้เคียงกันไหม006เขียนแบบไหนดีวะจะได้มองชัดหน่อย0 0 6 0 0 6ถ้าบวก3บวก3เหมือนเดิมบวก3ตำแหน่ง ทุกตำแหน่งนี่แหละบวก3บวก3นะ006บวก3ก็ได้ตัวเดิมนะเพราะว่าตัวเลข ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนก็ได้3 0บวก3ได้3 0บวก3ได้3 6บวก3ได้9อ่ะ อันนี้ก็คือ ได้3 3 9ก็จะชนฝั่งนี้ก็คือ3 9เหมือนเดิมได้แค่2ตัว แต่งวดถัดมา ผมจะเอา3 3 1ไอ้391ตัวเลขตัวนี้เลยนะ ตัวที่ออกเลยนะงวดปี63นะ1 สิงหา63ออก391ผมเอา391 391ตั้งบวกด้วย3บวก เขียนตรงนี้ก็ได้นะ ฝั่งข้างๆบวก3ทุกตำแหน่งนะ ทุกตำแหน่ง3บวก3ได้6 9บวก3ได้2 12เนาะ3บวก1ได้4นะ ได้6 2 4 <coughs> ก็เข้ามันที่2ตัวเหมือนเดิมไม่ถึง3ตัวเนาะ ผลรัฐบาลงวด1สิงหา64ออก261นะสูตรนี้เขาก็จะชนกันที่62ก็มี62ตัวนี้ได้662อันนี้624ก็ใกล้เคียง261ที่ออกก็เข้าแค่2ตัวนะ เอามาดูงวด ถัดมา910 261 261ตั้งนะ หาปี65เนาะหาวันที่1สิงหาปี65 <laughs> มีใครไม่ทันหรือเปล่า <laughs> อ่ะบวก3ทุกตำแหน่ง2บวก3เป็น5 6บวก3เป็น9
3 1
3
ได้4ผลรัฐบาลไทยงวด1สิงหา65ออก
4 3 6 5 9 4เฮ้ย
<laughs>
ปี65
นะ ปีที่ผ่านมาออกอะไร594 3ตัวตรงเลยนะครับ <laughs> สูตรนี้ได้995ซึ่งก็ชนกันที่5995นะแต่ว่า ปีล่าสุดเขาออกมาตรงเลยสูตรนี้เขา เอาสถิติย้อนหลังเขามาบวก3ทุกตำแหน่งได้594ซึ่งเป็นงวดล่าสุดนะออกมาตรงเป๊ะเลย594ผมถึงเรียกว่าสูตรบังเอิญไง <laughs> สูตรบังเอิญเอาแล้วถ้ารอบนี้594นะแป๊บหนึ่งนะครับ ปากกาก็เยอะก็งงเหมือนกันอ่ะจับไปจับมาเลอะหมดเลย ผมใช้ ตัวเลขนี้ แป๊บหนึ่งกดตกขอบ5 9 4งวด วันที่1สิงหาคมออก594นะ มาคำนวณดู ว่า งวด31กรกฎาคมซึ่งมันทดแทนงวดวันที่1สิงหานี่ ตัวเลขเขาจะได้ตัวไหน5บวก3เป็น8นะ9บวก3เป็น12นะ4บวก3เป็น7นะ ได้8 2 7 8 2 7 3ตัว3ตัวบนงวดนี้ไม่รู้จะมาตรงหรือเปล่ามีใครชอบหรือเปล่า <laughs> 827ชุดเดียว 82เขาตรงกันนะ82 28 3ตัวนี้ได้827ซึ่ง27ก็น่าจะไปชน ที่827ชุดเดียว แข่นเด้อพี่น้อง <laughs> สูตรบังเอิญ ไม่รู้จะมาหรือเปล่า ก็ <laughs> ลองนำไปพิจารณาดูเนาะผมเห็นแนวทางมันก็3 ปีหลังเขาก็มาดี ถ้าปีนี้เขา เดินต่อ ก็มี82ที่คิดว่าน่าจะมา อาจจะเป็นตัวมา2ตัวหน้านะ8กับ2แต่สูตรนี้เขาได้827ชุดเดียวด้วย ก็น่าสนใจนะครับผมซึ่ง827นี้ ขอย้ำว่า มันไม่ตรงกับ เลข10หน่วยบนหน่วยบนของผมได้4กับ5แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งที่ได้อะไร6กับ9นะก็คือมันจะฉีกแนวไปเลยนะ สูตรนี้เขาไม่มีศูนย์ผมก็เลยยังชั่งใจอยู่ว่า เขาจะมาให้หรือเปล่าอ่ะก็เลยนำสูตรบังเอิญนี้มาให้ดูเผื่อบังเอิญมาจริงๆ <laughs> ก็ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหน อ้าวแล้วก็จะมีสูตร2ตัวตรงซึ่ง เขามาบน5งวดแล้วก็มาล่างงวดล่าสุดเขาดันลงล่างตรงด้วยนะ ก็จะมีตัว
ตรงอ่ะเห็นไหมก็จะมี27นะซึ่ง27มีตรงอยู่ชุดเดียวนี่แหละเนี่ยชุด27 26 27ก็ลองมองดูนะ ก็ได้ชุดเดียว ไม่เยอะด้วยตัวเดียว ไม่ออกก็ ไม่เป็นไร <laughs> นำมาให้พิจารณาให้ดู นะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นสูตรบังเอิญเพิ่งหาเจอ รอบวันจันทร์ออกวันจันทร์ตัวเด่นผมมองดูแล้วมันจะมีแค่6กับ7ที่น่าจะเด่นเยอะที่สุดนะผมว่านะ6กับ7แล้วก็4 3ตัวนี้ไม่น่าจะหลุดนะ เดี๋ยวผมจะลองนำ ไม่แน่ใจว่าจะมีเวลานำสถิติหวยวันจันทร์ มาให้ดูหรือเปล่านะหวยวันจันทร์ หลัก10เขานำโด่งมาที่ ถ้าเป็นบนน่าจะเป็นเลข6หรือเปล่านะ ไม่แน่นะ6กับ7อ่ะผมคิดว่าน่าจะมีมา ไม่บนก็ล่างนะ รอบนี้ ก็ฝากชุดนี้ไว้ให้พิจารณาอีกชุดหนึ่งนะครับผมเป็นชุดตัวเดียวที่แหวกจากสูตรอื่นหมดเลยนะมันแหวกไม่แหวกอ่ะไม่ได้แหวกหมดก็มาชนที่2ตัว ตรง2ตัวตรงที่งวดล่าสุด มันดันลงล่างอ่ะปกติผมจะเอาไว้ที่บน ดันลงล่างก็มีตรงที่27ตัวดึงตัวเดียวนี่แหละ27เลย โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ